Sarati amata nde ijawa ran mi ka wiwi ka tupatawa ti moka su ka ati ka ma kanna ro ka panjo maha karun ikona. Sopi ta ya sábà ba yamore nawa ka rà mi sábà? ato sakbooɗibbo eeteenosa nawa dayando boodiyamoole saakayana nandiwa tano eewa awa yo o ijaya ijayama malee sitabarla

सर बुझाने भी जाएंगा तमाव ताज़ेरा साधारणों बाधिका नियारी काम तमाव रा अधिकते आपने भी दुबारा करो दुबारा भैया आप जिलों के तालाबों कमरा लात भूखा लात घोड़ों के मांगों आ ताईया ताई ताईया Amira Hatu Satamo, Ape Pirama Karino, Fourteen Sapa Pudayama, Aria Pawiri, Pasana was a Sapu Pavino, Puda Sasade, Sama Tala Pawit Sato Kalevo, Awat Sato, Puti Pawaya Satana, Samitani to me

แต่ทั้งหลายไม่มีดีสุดไม่มีประมาณต้องมีส่วนแหนืบุญดีกับเจ้าใครทำในแบบนี้และแ้วบุญที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยียยาคุณาวันทะทำให้อังมาทาพิทาเตโยที่ทำจะพยายิมทำวะาอันเย่มาสตาเวีลิโนคือจะเป็นสารเราได้ เพอเป็นที่รักใครและมีมุุกนลเกล็นมรรอาบิลาของข้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีแต่เราอื่นนี้เป็นขังคาหรือเป็นคุยกันก็ดีแต่ตาที่นั้นที่โลกจะมีเอฟมาจะพิยนิคาปัญจกาจดูข้าละรัจะนั่งทัาว่าเว้

ชาเิเราได้ม <convert to Christians> ื่อี้ว่าเป็เจ้าแผ่แล้วชาเหล่านั้นทรงอนุโมทอันชาเหล่าได้ยอมไม่ลุดมนีเพระเทวดาทั้งหลายทรงบอกท่านเหล่านั้นให้รู้ไม่ชาตินานัปัญญาอนุโมทนาในตุนาราเป็นสัตว์สัตวอวิราสุขาสีโน เยม่ยมรัญญาป่าปงตุนั่งสิตาสุภาป่เอธิได้อนุโมทนารัุนีกับเบลเล่ย์ดูเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงหมดทางกันเสียข่าวคือวพนิปาว่ปพาธนาดิลิลอกันลาวนา ดอนสมเลตยะาวิวาอาภูราภริปรินติสัะลองเอวมิวิโตวิราเพิดนาภะปาฏอิสิธาปริตาตุมาคีบมิวสมิสตตทาเพุริโสังขปาจันโตนรโซยะทาวิโชปีรโซยะาปวัันตุสั Balọ̀ kò pinasẹ̀ tó mà dé ṣáwa tó n sáràyò tó bìbìtì ká yùkọ̀ ṣáwa àgbìwà sanasere sàbíyà.

อาวะตุสัพพังคะนาราคะตุสัพเพติมะทาสัพพะปุคคานุภาเวนะสัทธา Nupave nasaka so di bhagwantu de bhavatu sa sa bhagwantara sa gandu ka nupave nasaka so di bhagwantu ต่อปีสัตวสัตว์ทั้งหลายที่บินเพื่อนดูเกิดเกียรติตาด้วยการด่าวบทั้งสิ้นเอาเปพิราวดูโยเป็นสุขเป็นสุขเกียรตจะได้มีเวทแก่ขันและขันเลิศอพยานยาวดูโยเป็นสุขเป็นสุขเกียรตจะได้พย่บาทเบียนเบียนซึ่งิันและขันเลิศ อันนี้ความดูทุกเป็นทุกเป็นทุกเลิอยาได้มีความรู้กายทุกใจเลยสุขีอตกานะอัิการันต์ดูทีมีความจุกใจจุกใจรักษาตัวใบนจากผู้ป่วยที่เดิอดท่านท่านหลายที่ท่านได้ดูขอให้ท่านมีความดูท่านท่านหลายที่ท่านได้ดู ท so <spooky surprises Jin cción> ั้งหลายที่เคยเป็นสราพุชชาที่เคยเป็นอันราชาที่เคยเป็นสังสีาชาที่เคยเป็นโอภปาติกาโทมารับเอากุจนลลณบุรุษให้ดวยดูดตัูสัจจะอำเจ้าตั้งจิริโพธ วันๆตอนนี้แปลไป่ไ้ทานถือบานดาบมดาและอาจจะทงลูกหลานยังปนเปรวมนรางวมลงานนักหลายที่ันใดเลนคุณบอกันทันเาีายวคันเทว่ยวขอให้ร้านได้คุณช่วนนี้เัอ ยิทิภิสวรุกระดัทองอุทงบังเกิดธรรมามังเกิดสองคำเงันเกิดพระเจ้าเผสดเปิดโลกขาวอุดรู้เรืงูฟ้าผู้ถูกดินถูงสายสินถูกสมุสาครผู้เผยสารังกาทีิโหมดผู้ถูกเผดผองและโมเผซองสลงงองเิดเิดเผยสามโลกขาตตด้วยน้โมพุททายะสามารถติดีมุดมามุดรวยยุคชัยเหนือผู้สวรแลพิชฌกิงไปน้โมพุททายะ ข้าวเจ้าจ้ขอปฏิบัิบูชาวรุพุทธบูชาวราบูชาวกรุงโสบูชาวมีรามนาบุชารุบาจาอนนี้สองันนี้มะเกิดมีแข่ข้าวเจ้าขอดูจีบขอข้าวเจ้าข้าวเดือดถและขอข้าวเจ้ามีทางถ่ายถนดเบ็ดเดือดสาธุอารัสสัมมาสัมพุทธภะคาวา gotan pakawanta abiwaden awakato pakawata ambo tambang namasan sopatipanno pakawato sawakasaho sankan naman Matap itu kunang awan-an. Ah, ah. Taruh bahaya jariah ุ้ำตาขออนุโมทนาส่วนหน,นึน่นุนสนห่งธรรมที่พระเจ้าพระสงฆ์ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาตโยมจะมีสสนร่วมมีบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีรู้มีโศงมีรคม,มีไปคนนนวามาับบุญกุศลอันนี้โงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุกเราเบาบางลง หายรูกหายโศกหายโรคหายไปนำพาชีวิตของท่านไปสู่าการเจริญมอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานย,งยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยด้วนหน้าก,กันทุกท่านทุกคนด้วยเธอ